ข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ
ผมเป็นผู้ชายที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นสามีของคุณลิน
พี่แนทจะทำยังไงกับไอ้ปกป้องต่อล่ะคะ
คนอย่างมันเนี่ยต้องเจอกับคนอย่างผมเนี่ย
คุณพ่อรอฟังข่าวดีได้เลยครับ
เข็มกลัดเข็มกลัดหายไปไหนเนี่ย
วิวาฟ้าแลบคืนนี้สองทุ่มยี่สิบดูทีวีกดเลขสามสิบเอ็ดดูสดออนไลน์ดาวน์โหลดแอป วันดี
สาวเช็คคืนนี้พบกับสองนักแสดงเด็กดาวรุ่งน้องมะลิและน้องเจ้าคุณ
ปีอะไรมีสีสันค่ะ
ก็ปีโป้นี่แหละ
ถูกต้องค่ะ
บอกว่าให้เล่นกับเด็กให้เป็นหนักกว่าอีก
ดูทีวีกดเลขสามสิบเอ็ดดูออนไลน์ดาวน์โหลดแอป วันดี
ผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องสดา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวค่ำช่องวันนะครับค่ำนี้อยู่กับผมแชมป์สลันพัฒน์ครับเราเริ่มต้นกันที่ความคืบหน้าเหตุการณ์พนักงานของโรงน้ำแข็งสองแห่งในพื้นที่ของอยุธยานะครับทะเลาะวิวาทกันกลางถนนใช้อาวุธปืนยิงใส่กันวันนี้ตำรวจในพื้นที่เดินหน้าขยายผลติดตามเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ โดยทางรองท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับนำกำลังเข้าไปตรวจสอบด้านในของโรงน้ำแข็งอโยธยาและโรงน้ำแข็งพันล้านนะครับหลังจากที่เกิดเหตุทะเลาะวิวาทแล้วก็ยิงปืนใส่กันเมื่อวานนี้ ดำเนินคดีไปสามข้อหานะครับกับผู้ที่ก่อเหตุทั้งหมดสิบสามคนเบื้องต้นมีการตรวจสอบใบอนุญาตสถานประกอบการก่อนที่จะ รอให้ทางป้องกันของจังหวัดเรียกให้ทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันอีกครั้ง ด้านผู้จัดการของโรงน้ำแข็งพันล้านยอมรับนะครับว่ามีเรื่องทะเลาะวิวาทกับโรงน้ำแข็งอโยธยาจริงตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมหลังจากนั้นอีกสองวันครับคนส่งน้ำแข็งก็ถูกกำนันทำร้ายและยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเป็นการป้องกันตัวครับ
ของเราทางเราก็ยิงสวนออกไปพี่
ปืนอันนั้นเป็นปืนที่ถูกต้อง
ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างครับพี่เป็นปืนผมเองครับพี่
ทำไมวันนั้นเราถึงตัดสินใจ อ่าเอาปืนไปด้วย พวกพวกเรา
ก็เหตุการณ์หลายๆอย่างอะพี่มันมันตั้งแต่วันที่สี่มาเนี่ยมาแล้วก็เสมียนรัฐ
ส่วนความคืบหน้าเหตุการณ์ไฟไหม้เมาน์เทนบีผับที่สัตหีบนะครับวันนี้ทางทนายรณรงค์แก้วเพชรเข้ามายื่นเรื่องให้ ดี เอส ไอ รับเหตุการณ์นี้เป็นคดีพิเศษนะครับเพื่อสืบหาหุ้นส่วนมาช่วยรับผิดชอบเยียวยาให้กับผู้เสียหายโดยเช้าวันนี้ทางเสี่ยบีคนที่เป็นเจ้าของผับพร้อมกับครอบครัวนะครับนิมนต์พระสงฆ์มาเก้ารูปทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุไฟไหม้สิบห้าราย ก่อนที่ในช่วงเย็นที่ผ่านมาเสี่ยบีเปิดใจกับสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับเจ้าตัวยังคงยืนยันว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของตัวจริงแล้วตั้งแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นไม่ได้หลบหนีไปไหนยอมรับว่าตอนนี้เครียดมากอยากตายตามผู้เสียชีวิตไป หลังจากนี้ตั้งใจจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับทุกคนและจะทำทุกอย่างตามกฎหมายครับ
ในฐานะเป็นเจ้าของครับก็เปิดตามเป็นคนทั่วไปอะครับที่ ทำได้
เราไม่ได้จบนอมินีใครใช่ไหมคะ
ไม่ครับเป็นเจ้าของโดยตรง
การจัดการบัญชีทุกอย่างเราจัดการเองหมดเลย
ครับผ่านผมหมดทุกอย่าง
แล้วดู
รู้สึกเสียใจครับและอยากจะบวชจริงๆครับ
ส่วนที่จังหวัดสงขลานะครับวันนี้ตำรวจบุกไปยังขนำที่พักริมชายทะเลเพื่อที่จะนำตัวชายต้องสงสัยอายุ สี่สิบ ปีนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้แม่ของเด็กวัยสองขวบนะครับออกมาบอกว่าน่าจะเป็นผู้ชายคนนี้เนี่ยแหละที่ลักพาตัวลูกชายไปคุมตัวมาสอบสวนที่สภ.สิงหานครนะครับเบื้องต้นชายคนดังกล่าวปฏิเสธว่าไม่ได้ทำนะครับตำรวจมีการเก็บ ดี เอ็น เอ ไปเทียบเคียงว่าตรงกับ ดี เอ็น เอ ที่เจอบนตัวเด็กหรือไม่ อย่างไรก็ตามนะครับ ยังคงเดินหน้าเน้นตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดโดยรอบจุดเกิดเหตุโดยมีตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ร่วมลงพื้นที่ติดตามคลี่คลายคดีนี้ครับ ช่วงนี้ให้คุณผู้ชมไปติดตามข่าวในพระราชสำนักกันต่อนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามข่าวค่ำช่องวันกันครับ